เมื่อเด็กชายตัวน้อยต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งระหว่างพ่อแม่ที่หย่าร้าง คำพูดเพียงไม่กี่คำของเขา กลับทำให้ทั้งศาลสะเทือนใจจนทุกคนร้องไห้ไม่หยุด คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูดจนทำให้เรื่องราวพลิกผันไปตลอดกาล พ่อกับแม่ยืนอยู่คนละฝั่งของห้องพิจารณาคดี อากาศเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน เด็กชายชื่อกรนั่งกอดเข่าอยู่ข้างทนาย มือของเขาเย็นเฉียบเหมือนเพิ่งจุ่มน้ำแข็ง แสงไฟสีขาวจากเพดานส่องลงมาบนใบหน้าที่ซีดของเขา ดวงตากลมค่อยๆเหลือบมองพ่อ แล้วหันไปมองแม่ที่กำลังกลั้นน้ำตา เสียงผู้พิพากษาดังชัดเจน น้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่น ทุกคำเหมือนก้อนหินที่ตกใส่หัวใจของเด็กชาย ศาลต้องการฟังความคิดเห็นของเด็ก ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนในใจของกรทันที หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เขาค่อยๆลุกขึ้น ขาอ่อนเหมือนจะล้มทุกก้าว สายตาของผู้ใหญ่ทุกคู่จับจ้องมาที่เขา กลิ่นกระดาษเก่าและไม้ขัดเงาของศาลลอยอบอวน เสียงดินสอขีดบนกระดาษดังแผ่วเบา แต่กลับฟังชัดเจนราวกับอยู่ข้างหูของเด็กชาย พ่อของเขาขยับตัว แม่กำเสื้อแน่นจนมือสั่น ทั้งสองคนรอคำตอบที่อาจเปลี่ยนชีวิตของทุกฝ่าย ก้อนสูดลมหายใจลึก คอแห้งผาก เสียงของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ก็พยายามพูดให้ชัด ทุกคนเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง และในความเงียบที่กดดันนั้น เด็กชายเอ่ยประโยคแรกออกมา ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว และความจริงที่เขาเก็บไว้มานาน ผมไม่อยากให้พ่อกับแม่แย่งผมอีกต่อไปครับ เสียงของกรเบาจนแทบเป็นกระซิบ แต่ในห้องพิจารณาคดีที่เงียบสนิท คำพูดนี้กลับดังก้องเหมือนฟ้าผ่า แม่ของเขาชะงัก นิ้วที่กำเสื้อแน่นค่อยๆคลายออก น้ำตาเอ่อจนขอบตาสั่น พ่อของเขากัดริมฝีปากแน่นจนเป็นรอยแดง ก่อนก้มหน้า มือสั่นมากจนปลายเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เขารู้สึกถึงกลิ่นควันเครื่องปรับอากาศ ลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของแม่ ทุกอย่างชัดเจนเกินไป เหมือนประสาทสัมผัสของเขาตื่นตัวพร้อมกันทั้งหมด ผมอยากให้พ่อกับแม่หยุดทะเลาะกันครับ เขาพูดต่อ เสียงเริ่มหนักขึ้น ลมหายใจถี่เหมือนวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ผู้พิพากษามองเด็กชายด้วยสายตาอ่อนลง ทนายทั้งสองฝ่ายหยุดเขียน แม้แต่นาฬิกาแขวนบนผนัง ก็เหมือนเดินช้าลงในวินาทีนั้น ทุกครั้งที่พ่อร้องไห้ผมเจ็บใจมากครับ ทุกครั้งที่แม่เก็บของออกจากบ้านผมรู้สึกเหมือนตัวผมก็แตกออกด้วยครับ คำพูดที่ไม่ซับซ้อน แต่แทงใจทุกคนตรงจุด กรยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา แต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งไหล เหมือนประตูที่เปิดแล้วปิดไม่ลง เขาเงยหน้ามองทั้งสองคน ดวงตาแดงก่ำแต่แน่วแน่ เหมือนเขาตั้งใจจะพูดความจริงทั้งหมด ที่เขายอมเก็บมานานหลายปี ผมกลัวครับ คำนี้ทำให้ทุกคนสะดุ้ง เสียงสะอื้นเบาๆดังจากมุมหนึ่งของศาล เด็กชายสูดลมหายใจอีกครั้ง ฝ่ามือเย็นเฉียบจนเขาแทบไม่รู้สึก ผมไม่กลัวอยู่คนเดียว แต่ผมกลัวถูกเลือกครับ ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านต้นคอทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว แต่เขายังคงพูดต่อด้วยเสียงสั่นๆ ถ้าผมเลือกพ่อแม่จะเจ็บใจไหมครับ ถ้าผมเลือกแม่พ่อจะเกลียดผมหรือเปล่าครับ ในวินาทีนี้ ทั้งห้องไม่มีใครขยับ ไม่มีใครแม้แต่จะหายใจแรง ผมไม่อยากให้ใครเสียใจเพราะผมครับ ผมอยากมีบ้านที่พ่อกับแม่ยิ้มให้กันอีกครั้งครับ คำพูดสุดท้ายของเขาทำให้หลายคนยกมือปิดปาก เพื่อกลั้นเสียงสะอื้นที่เริ่มหลุดออกมา แต่ก่อนที่ผู้พิพากษาจะพูดอะไร ก่อนที่พ่อหรือแม่จะลุกเข้ามาหาเขา ก่อนค่อยๆหันไปมองทั้งสองฝ่าย ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก็มีความหวังบางอย่างซ่อนอยู่ และสิ่งที่เขากำลังจะพูดต่อไป คือประโยคที่ทำให้ทั้งศาลถึงกับตัวชา น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว และไม่มีใครคาดว่าจะได้ยินจากเด็กชายวัยเพียงไม่กี่ขวบ ผมไม่อยากอยู่ตรงกลางอีกต่อไปครับ เสียงของกรแผ่วแต่หนักแน่น เหมือนทุกคำพูดถูกกลั่นออกมาจากหัวใจทั้งหมด ทุกสายตาจับจ้องเขา ความเงียบในห้องศาลเหมือนกลืนทุกเสียง แม้แต่ลมหายใจของเด็กชายก็ชัดเจนราวกับดังอยู่ข้างหู ผมอยากให้พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันอีกครั้งครับ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเศร้า และความบริสุทธิ์ของเด็กชายทำให้ผู้ใหญ่ทุกคนแทบรับไม่ไหว แม่ของเขาก้มหน้ากอดอก น้ำตาไหลเป็นสาย พ่อของเขาก็ยืนตัวสั่น เหมือนคำพูดของลูกชายแทงลึกเข้ากลางใจ ก้อนสูดลมหายใจลึก มือเล็กสั่นขณะกำชายเสื้อ ผมไม่อยากให้ใครต้องร้องไห้เพราะผมครับ ผมแค่ต้องการความรักทั้งหมดไม่ใช่การเลือกข้าง ผู้พิพากษาก้มหน้ารับฟัง ลืมเสียงเคาะค้อน ลืมทุกสิ่ง เพราะคำพูดของเด็กชายเต็มไปด้วยความจริงใจจนจับต้องได้ ผมเหนื่อยแล้วครับ เขาพูดต่อด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า เหมือนแบกรับความเจ็บปวดของครอบครัวทั้งบ้าน ผมอยากมีความสุขเหมือนเด็กคนอื่นๆครับ ทุกคนในห้องน้ำตาเอ่อ เสียงสะอื้นเบาๆแผ่วลง อากาศหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ความเศร้าและความจริงปะปนกันจนแทบห้ามใจไม่อยู่ ก่อนก้มหน้า หัวใจเต้นแรง เขารู้สึกถึงมือที่เย็นเฉียบ และกลิ่นไม้ของโต๊ะศาลที่ทำให้เขานิ่งงัน ผมไม่ได้อยากเลือกใครครับ ผมแค่อยากให้ทุกคนรักกันเหมือนเดิม คำพูดนั้นเหมือนลูกศรพุ่งตรงไปยังหัวใจของผู้ใหญ่ทุกคน แม่สะอื้นสะอึก พ่อก้มหน้าจนหน้าผากแตะโต๊ะ ทุกเสียงในห้องถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเด็กชายเต้นดังในความเงียบ ผู้พิพากษาเก็บอาการ น้ำตาไหลพรากโดยไม่รู้ตัว ทุกคนในศาลต่างไม่อาจพูดอะไรออกมา ก่อนยืนตัวสั่น สายตาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว เขารู้ว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตของเขาและทุกคนรอบตัวตลอดไป ลมหายใจของเขาเงียบ หัวใจยังเต้นแรง เหมือนเวลาหยุดหมุนรอบตัวเขา และแล้ว ความเงียบที่หนักอึ้งนั้นก็แตกออกด้วยเสียงหนึ่ง เป็นเสียงที่จะทำให้ทุกคนตระหนักถึงสิ่งที่แท้จริง ความรักและความบริสุทธิ์ของเด็กชายทำให้ทั้งศาลร้องไห้โดยไม่อาจห้ามใจได้ ก่อนมองไปรอบๆ เห็นพ่อกับแม่ร้องไห้ด้วยกัน แต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความโกรธ แต่เป็นน้ำตาแห่งความเสียใจ และความรักที่ยังอยู่ เขาสูดลมหายใจเข้าลึก และหัวใจเล็กๆของเขาก็เต็มไปด้วยความหวัง ว่าในที่สุด ความรักจะสามารถเยียวยาความเจ็บปวดทั้งหมดได้ก่อนยืนอยู่ตรงกลางห้องศาล สายตาเขามองไปที่พ่อและแม่พร้อมกัน หัวใจของเขาเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ผมอยากให้ทุกคนหยุดโกรธกันครับ เสียงเขาแผ่วแต่ชัดเจน ทุกคำเหมือนมีพลังบางอย่าง ที่ดึงให้ทุกคนต้องฟังอย่างตั้งใจ แม่ก้มหน้ากุมมือแน่น สะอื้นเงียบๆราวกับกลัวว่าเสียงตัวเองจะทำลายความจริงใจของลูกชาย พ่อยืนตัวสั่น สายตาแดงก่ำ เหมือนเพิ่งตระหนักว่าเขาทำให้ลูกชายทุกข์มานาน ก่อนสูดลมหายใจเข้าลึก ความเงียบรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ทุกเสียงในห้องศาลเงียบจนแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ผมไม่อยากเป็นเหตุให้ใครเสียใจอีกแล้วครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ มือเล็กสั่นราวกับจะปล่อยตัวเอง แต่ก็ยังพยายามตั้งตรง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวัง เหมือนเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งกำลังแบกความเศร้าและความรักของผู้ใหญ่ทั้งสองคนไว้บนบ่า ผู้พิพากษาเงียบ มองหน้าเขาด้วยสายตาอ่อนโยน น้ำตาเริ่มเอ่อ เขาไม่เคยคิดว่าเด็กชายจะพูดอะไรได้ลึกซึ้งขนาดนี้ ผมอยากมีบ้านที่เต็มไปด้วยความรักครับ ไม่ใช่บ้านที่เต็มไปด้วยความโกรธและเสียงทะเลาะ คำพูดนั้นทำให้ผู้ใหญ่ทุกคนแทบทรุด แม่เอามือปิดปาก พ่อก้มหน้าจนหน้าผากแตะโต๊ะ น้ำตาไหลพรากโดยไม่อาจห้าม ก่อนก้าวช้าๆ หัวใจเต้นแรง มือจับขอบโต๊ะศาล กลิ่นไม้และกระดาษเก่าเข้ามาปะทะจมูก ทำให้เขารู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวแข็งตัว ผมไม่อยากเลือกครับ ผมแค่อยากให้ทุกคนรักกันอีกครั้ง เสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ ทุกคำพูดเหมือนมีพลังบางอย่าง ที่สั่นสะเทือนหัวใจของผู้ใหญ่ทุกคน ผู้พิพากษาพูดออกมา เสียงเบาแต่ชัดเจน ศาลรับฟังความจริงของเด็กแล้ว แต่ความเงียบยังคงอยู่ เหมือนทุกคนกำลังกลืนคำพูดนั้นไว้ เพื่อให้หัวใจซึมซับความจริง แม่ก้มหน้าร้องไห้เงียบๆพ่อเอื้อมมือไปแต่ไม่กล้าแตะลูกชาย ทุกอย่างเหมือนหยุดชั่วขณะ ก่อนที่จะระเบิดออกด้วยความรู้สึกทั้งหมด ก่อนหันมองทั้งสองฝ่าย สายตาเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ก็มีประกายของความหวัง เหมือนเขารู้ว่าถึงแม้โลกจะเจ็บปวด ความรักยังสามารถชนะทุกอย่าง และในวินาทีนั้น เสียงสะอื้นรวมกันดังก้อง น้ำตาไหลไม่หยุด ศาลทั้งห้องเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็เต็มไปด้วยความจริงใจและความหวัง เด็กชายตัวเล็ก ยืนอยู่ตรงกลาง และหัวใจของเขาก็เป็นเหมือนสะพาน เชื่อมพ่อและแม่ที่แตกแยกให้กลับมารวมกันอีกครั้ง ทุกคนเงียบ แต่ความเงียบนั้นหนักแน่น เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เกินกว่าคำพูดใดๆจะอธิบายได้ ก่อนยกมือขึ้นเช็ดน้ำตา แล้วยิ้มบางๆ เหมือนบอกกับตัวเองและทุกคนรอบตัว ว่าเขายังเชื่อว่าความรักสามารถเยียวยาทุกอย่าง ก่อนยืนตรงกลางห้องศาล สายตาเขายังคงมองไปที่พ่อและแม่ แต่คราวนี้ไม่ใช่สายตาที่กลัวหรือเศร้า เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง แม่ค่อยๆก้าวเข้ามา น้ำตายังไหลพราก แต่เธอเอื้อมมือมาจับมือของกร สัมผัสนั้นอบอุ่นและปลอดภัย พ่อก้าวเข้ามาอีกฝั่ง มือเขาสั่นแต่มั่นคง เขาก้มลงมองลูกชาย และพูดด้วยเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เราจะทำให้บ้านนี้มีความสุขอีกครั้ง กรยิ้มบางๆ ความตึงเครียดที่กดทับหัวใจเขามานานเริ่มคลาย ลมหายใจของเขาเบาลง หัวใจเล็กๆเต็มไปด้วยความอบอุ่น ผู้พิพากษาเงยหน้ามองทั้งสาม น้ำตาไหลพราก แต่ในครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ ความจริงใจของเด็กชายทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของความรักและครอบครัว แม่และพ่อกอดกรไว้แน่น ทั้งสามคนยืนอยู่ตรงกลางศาล เหมือนโลกทั้งโลกหยุดหมุนรอบตัวพวกเขา แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยชีวิตและความหวัง เสียงหัวเราะเล็กๆของกรดังขึ้น เป็นเสียงที่บริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยความสุข แม้เพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่มันก็ทำให้ทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาคุ้มค่า ทั้งสามคนก้าวออกจากศาล น้ำตายังคงไหล แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความรัก และการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ก้อนมองไปที่ท้องฟ้า แสงแดดสาดส่องผ่านหน้าต่าง ทำให้ใบหน้าเล็กๆของเขาเปล่งประกาย หัวใจที่เคยเจ็บปวด ตอนนี้เต็มไปด้วยความหวัง และความรักที่ไม่มีวันจาง ศาลที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตอนนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความเข้าใจ ความรักของครอบครัวยังคงอยู่ แม้หลังจากวันที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด และในที่สุด ก่อนรู้ว่า แม้โลกจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่หัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก สามารถทำให้ทุกอย่างกลับมาสวยงามอีกครั้ง